สวัสดีจ้า ยายไหมมาเอาวิตามินดีจ้า วิตามินดีที่นี่ จะเดินมาซื้อโดยที่ไม่มีอ่าใบที่ว่าหมอเขียนให้น่ะไม่ได้จ้าพี่น้องจ๋า ต้องให้คุณหมอเขียนให้ซะก่อนถึงจะสามารถมาเอาได้จ้า มาเอาที่ร้านขายยาข้างคาฟูเนี่ยจ้า พี่น้องอยู่ไหน ทำไมมืดไปหมด <laughs> ใส่แว่นตาดำใส่แว่นตากันแดดจ้ะ พี่น้องจ๋า ยายไหมนี่ผีบ้าจริงๆนะ <laughs> ทำไมเหมือนมนุษย์ต่างดาวจังน่ากลัวมากเอาออกก่อน แว่นตาอีหล่าจ้ะ ไม่ได้ใส่ทำไมล่ะเนี่ยโอ๊ย พี่น้องจ๋า ยายไหมน่ะถือถุงนี่เห็นไหม นัดกันกับไอ้บุญเถิงว่าโรงเรียนเลิกเราจะไปซื้อของใช่ไหมคะห้างข้างๆบ้านนี่จ้ะ ยายไหมดูเวลาผิด ปกติไอ้บุญเถิงจะเลิกห้าโมงเย็นใช่ไหมคะนี่สี่โมงเย็นยายไหมนึกว่าเขาเลิกสี่โมงเย็นยายไหมไปนั่งอยู่หน้าบ้าน ผีบ้าไหม อีกตั้งชั่วโมงหนึ่ง โอ้ย <laughs> พี่น้องจ๋าไม่อยากเสียด แก่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋าแก่แล้วอายุก็เพิ่มขึ้น <laughs> ลืมหน้าลืมหลังไปทำปอเปี๊ยะต่อดีกว่า มาจ้าไปด้วยกัน ไอ้บุญเทิงกับอีหลาจ้า ออกมาโรงเรียนก่อนยายไหมยายไหมยังไม่ถึงโรงเรียนเลยออกมาแล้ว จ้าเอ
อีสวัสดีค่ะอีลาปัดค่ะเพราะว่าเราวิ่งเยอะๆ วันนี้ค่ะไปห้างค่ะมาไปซื้อขนมค่ะ
Elle va où là?
เพราะว่าหนูชอบ กินขนมในร้านนี้นะคะเพราะว่ามันไม่เพลงเพลงเพลงแล้วก็มันอร่อยอยู่ ตอนนี้หนูหิวหิวค่ะเพราะว่า กลับโรงเรียนแล้วล่ะหิวมากๆเพราะว่ากับเพื่อนๆเราพูดแค่กินข้าวเนาะ เราไม่พูดเล่นอะไรเราพูดแค่กินข้าวเพราะว่าเราชอบกินข้าว อ๊อบหนูเป็นเสือจ้าแล้วค่ะ
ซุปเปอร์สตาร์ ไม่ใช่ star ซุปเปอร์สตาร์ ป๊าป๊าทำอะไรอ๋อมีขนมเยอะไหมคะ
Moyen.
อุ้ยใครเอาไก่มาวางไว้ตรงนี้ป๊าป๊าเรากล้าเดี๋ยวปูเรีย
Ah oui.
แพ็กเกจอีได้ให้ท่านผู้ชมดูสิคะ
อ๋อเขาลืมนึกว่าเขาคม
เขาลืมบอกท่านผู้ชมสิคะลูก
ขอขอมันมีคนที่ลืม
ลืมไก่ไปไปวิ่งไปดูลูกไป ไก่หรือหมูไปดูสิ วิ่ง ลืมอะไรไว้
Poulet, c'est du poulet.
ใครลืมไก่ไว้
Prendre aussi euh, le gaz à
แม่คะหนูเอากราโนล่าช็อกโกแลตได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะลูกหยิบไปเลย
ขอบคุณค่ะ
เอาอันนี้ไปกินตอนเช้าได้ไหมคะนี่
ไม่ชอบ
เอา
แม่หนูเอาอันนี้ได้ไหม
อะไรลูก
ลูกอม
มันปวดฟันนะคะเอาขนมดีกว่านะลูกนะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร มันเป็นยาอู fraise framboise ค่ะเอาได้ไหมคะมัน fraise framboise ค่ะ
มีนมด้วยนะ
มีนมค่ะ
ให้เอาหนึ่งกล่อง
นี่ค่ะ
Très bien, on vous remercie.
เอาว่า
Merci, au revoir.
ขอบคุณนะคะ
จะกินตอนนี้นะคะเพราะว่าหนูหิวหิวมาก เพราะว่าโรงเรียนเสร็จแล้วหนูบอกว่าแล้ว อยากกินค่ะ อร่อยมากๆค่ะ
มีคนเอาไก่ไปแล้วล่ะ ไก่ที่วางเมื่อกี้นี่สี่แพ็คน่ะ หายไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปซื้อของกลับมาแล้วจ้ะ
อย่าบอกนะล่ะแค่กินวันนี้จะได้อยู่
นางหิวเพิ่งเลิกโรงเรียนมาจากนางหิวได้อะไรมาบ้างลูก
โอเค ได้เค้ก เอ่อ jus
กินให้หมดก่อนค่ะ
jus กราโนล่า ขนม
ขนมโย
เอ็นตาบุรีอะไรชอบมากเลยจะกินอีกแล้วค่ะ
โยเกิร์ต <laughs> นางหิวนางหิวข้าว
โอเคค่ะหนูไปเอาที่กินแล้วนะคะ
กินอย่างนั้นเหรอลูก หิวป๊าป๊า Le mot du français trois mots.
Ah, c'est le sachet de congélation. C O N G E L A T I O N. Congélation.
ถุงใส่ของใส่ช่องฟิตนะจ๊ะ เป็นถุงสำหรับเฉพาะ แบบนี้จ้ะ ใส่อาหารใส่หมูใส่ไก่ใส่อะไรก็ได้ใส่ในช่องฟิตนะจ๊ะ แบบนี้
Là, c'est du jus d'abricot. Hein, abricot. Abricot. A B R I C O T. Abricot. Et euh, pomme shop euh, Magmac. Abricot. C'est pour, c'est pour Ubuntu, ça.
ขอบคุณค่ะ
Ça, c'est pour Elise, ça, c'est pour Ubuntu.
อันนี้ของใครอะของใครก็พูดสิคะเนี่ยของใคร
<laughs>
อันนี้ของอี
กินให้หมดก่อนลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ของอีหลานนะคะมันเป็นยาอู Y A O U R T ยาอู
ยาอูถ้าเป็นบ้านเราก็โยเกิร์ต ไทยแลนด์ลงดีโยเกิร์ต ที่นี่เขาเรียกยาโอเรียกยากมากจ้ะ มันจะมีตัวแอร์นะป๊าป๊าอำเภอที่ฟิสิกส์ยาแอร์มันต้องมีโอ
Oui. Dans, dans,
มาจากลำคอด้วยจ้ะ
dans, dans abricot aussi, il y a R.
ยายไหมพูดยากมาก
Hein. Abricot, il y a R aussi.
อาบริ
Abri, bre, bre, abricot.
Abricot
Ouais.
Abricot ยาโอ
อะโวคาโด
เหมือนเสียงงูเห่ามันกำลังไง พังงาคอ ยากมากสำหรับยายไหมจากพี่น้องจากภาษาฝรั่งเศส ให้ยายไหมไปขายของขายอาหารตลาดนัดในบรรยากาศที่หนาวเหน็บลบสิบองศา ยังง่ายกว่าจะมาพูดภาษาฝรั่งเศสยายไหมขอยกธงยอมแพ้จ้ะ C'est difficile pour moi le français parce que
C'est difficile, difficile. C'est difficile pour beaucoup de gens.
อืม
ไปก่อนนะคะ
Ah. Lagna Tchouk Tchouk.
จุ๊บจุ๊บ
ลาก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.